ให้เข้าใจว่าทุกอย่าง มันลำบากหมดทุกอย่างถ้าเรายังไม่รู้ถ้าเรายังไม่เป็น มันเป็นของลำบากทั้งนั้น ไอ้การที่ลำบากนี่แหละนะ มันจึงเป็นอุปสรรคให้เราทรมานเรา ถ้าไม่มีสิ่งที่ลำบากไม่มีข้อประพฤติไม่มีข้อปฏิบัติ เรา จะปฏิบัติให้มันดี ก็สิ่งที่มันดีมันก็ข้ามสิ่งที่ไม่ดีไป เมื่อไปทำสิ่งที่มันดีมันก็ข้ามสิ่งที่มันไม่ดีไป กว่ามันจะข้ามสิ่งที่ไม่ดีไปนี่มันอ่อนใจซะแล้วล่ะเนี่ย จิตใจของเราเป็นอย่างนั้นทุกคน ดังนั้นการฝึกนี่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องฝึก ฝึกไปนานๆฝึกไปนานๆก็เหมือนถนนทางเราเข้าไปในป่า ครั้งแรกเราก็เดินไปตามป่า เดินไปทุกวันทุกวันเดินไปเรื่อยๆเลย ตั้งเป็นปีสองปีมันก็ค่อยๆเตียนไป ดินค่อยๆแข็งไป หัวตอมันก็ค่อยหายไป ก็เป็นทางเดินได้ที่ ทางเรื่องจิตของเรานี่ก็อย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าเราพยายามทำมันไปเรื่อยๆไป มันก็สว่างไปเรื่อยๆไป ยกตัวอย่างเช่นที่ว่าเรา อ่าเกิดขึ้นมา มันก็กินข้าวกินปลา พอมาถึงพระท่านฝึกแล้ว ท่านก็มาสอนว่าอย่าไปเบียดเบียนกัน อย่าไปฆ่าสัตว์หมดท่าเลยพวกเรานะตลาดอยู่ทุ่งนาจะทำไงเนาะ ท่านห้ามไม่ฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้กินข้าวท่านนั่นแหละไม่ได้กินข้าว หมดปัญญาเลยเท่านี้ก็หมดปัญญาแล้วล่ะ ว่าจะไปหากินยังไงเนาะ ไม่มีทางในบ้านนอกของเรานะ ไม่มีทาง ก็ตลาดของเราอยู่ทุ่งนา ตลาดของเราอยู่ในป่า เราจะต้องไปจับ สัตว์จะต้องไปฆ่าสัตว์ มันถึงจะได้กินนี่ อันนี้ก็ให้ให้อุบายกันหลายปีหลายเดือนเลยเกิน ว่าคล้ายๆว่า คนทำนากินข้าวอย่างนี้ โดยตรงคนทำนาก็ต้องกินข้าว อย่างนั้นคนเย็บจักรอยู่ในตลาดกินอะไร กินจักรล่ะ หรือกินผ้า เออนี่แล้วเราคิดอย่างนี้ก่อนที่ เออ นี่เราทำนาเราจึงกินข้าวแต่คุณอย่าทำนาเลยไปทำงานอย่างอื่นใช่ ไม่ได้ไม่ได้กินข้าว ก็คงคิดว่าคนทำนากินข้าวกันทุกคน นอกจากการทำนาแล้วไม่กินข้าว พวกพ่อค้าเย็บจักรอยู่ในวารินอยู่ในอุบล มันกินผ้ากับจักรล่ะหรือมันกินอะไรเนี่ย ไม้ขีดไฟกล่องหนึ่ง ที่เรามาใช้ในบ้านเรานั่นน่ะเราทำเป็นไหม อ่า ไม่เป็นทำไมเราได้ใช้ไม้ขีดไฟ เอามาจากไหน เนี่ยที่เรียกว่าใครทำไม้ขีดไฟเป็นจึงได้ใช้ไม้ขีดไฟอย่างนั้นมันก็เหลวเท่านั้นแหละ นะถ้วยสักใบหนึ่งที่บ้านเราอ่ะ ตามบ้านนอกเราทำเคยทำถ้วยกาไก่ไหมทำถ้วยเล็กสวยๆนี่มีไหม ทำไม่เป็น อยู่ในบ้านเรามีไหม มีเอามาจากไหนน่ะ นี่นะสิ่งที่เราทำไม่เป็นนี่ เราหาสตางค์เป็นไปซื้อมาก็ได้ถ้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนใช้ถ้วยต้องทำถ้วยเป็นทุกคนไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้เนื่องโดยปัญญาของเรา นะ ช้อนเราตัก แกงกินนะ นะ เราทำไม่เป็นเราไปซื้อเอาในบ้านเช็คก็ได้เนี่ย นี่นี่นี่เนื่องด้วยปัญญาแล้วก็ทำทำได้ ทุกอย่างก็เป็นอย่างนั้นเรา ถ้าเราทำให้ดีที่สุดแล้วนะเราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์ผู้มีปัญญาแล้วนะ เป็นประวัติมังสะ ประวัติมังสะ เนื้อสัตว์ที่มันตายแล้ว ที่คนยังไม่รู้จักอยู่ เป็นต้นทำไปเขาทำเพื่อกินเพื่อขายเขา เรามีปัญญาหาอะไรจะไปเรียนเนาะนี่การภาวนาก็มันมีปัญญาอย่างนี้ อะไรมันผิด เราก็ต้องพิจารณาอย่าอย่าไปทำผิดอันนั้นแต่ทำให้มันถูก ให้มันไปได้กับเพื่อนเขา ที่เราจะทรงคุณวุฒิที่มนุษย์เราอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็อย่างนั้น ทุกคน เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นแหละหรือสาวกของท่าน ก่อนท่านก็เป็นปุถุชนอย่างเราทุกคนทุกคนนั่นแหละจะเป็นอะไรมาเล่า แต่เมื่อ ท่านมาปฏิบัติแล้วได้เป็นโสดาสกิทาคาเป็นพระนาคา เป็นพระอรหันต์ดังกล่าวแล้วนั้นก็เพราะการฝึก ฝึกแล้วมันก็ถอยมาถอยมาถอยมาปัญญามันก็เห็นชอบขึ้นมา ความละอายมันก็ละอายขึ้นมาเรื่อยๆอาตมาเคยสอนนักปราชญ์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นทายก แต่เขาทำอุโบสถศีลเขาก็ทำทำอะไรก็ทำทุกอย่าง แต่ว่าเขายังหาปลาอยู่ เขายังหาปลา มาฟังธรรมอาตมาอาตมาก็เทศให้ฟังอีกแก้ไขตรงนี้ฟังไม่ได้เลย โดยมากครับใส่เบ็ด เอาเบ็ดมางอไปเกี่ยวปากปลานะ มา เขาว่าเขามาในฆ่ามันมันมากินเบ็ดเขา อาตมาก็เทศเลาะไปเลาะมาน่ะอายขึ้นมา ก็ทำอยู่แต่อาย มันนั่งเอาเบ็ดไปปักเออ ตัวไรตามันถึงแก่กรรมก็มากินเบ็ดของฉันเนอะ ไม่ถึงคราวตายอย่ามากินของฉันเนอะเนี่ย เพี้ยนไปแล้วเนี่ยมันเพี้ยนไปซะแล้วเนี่ยแต่ก็ แต่ก็เอาเบ็ดลงน้ำปลามันก็มากิน กินก็เห็นอยู่ว่าไอ้เบ็ดมันเกี่ยวปากแหม่สงสารมันไงก็ต้องเอานะเอามา ก็ไม่แน่ใจแล้วว่าปลามันไม่รู้จักความมากินเบ็ดเราว่าอยู่ในใจแต่ใจมันก็ยังไม่ไปหรอกมันเป็นเพราะเราเนี่ยแหละมามาล่อลวงมันถึงมากินเราก็ทำไปอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นนานๆไปหยุด ไม่เอา ถึงเอามาแล้วเป็นต้นไม่ฆ่ามันเอามาปล่อยไว้ในในในหม้อเนี่ยคอยจางนานๆไปทีนานๆไปที เหลือกบที่เนี่ย กบ กบเนี่ยหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ทำอยู่งั้นแหละ อย่าไปทำมันเลย ดูมันดีๆที่กบดูดีๆที่ โยมจะฆ่าก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าให้ดูมันดีซะก่อน จับมันขึ้นมาดูหน้าดูตามันก็ว่าเออ กบมันเหมือนลูกเราเนาะขามันก็มีแขนมันก็มีเนาะ ลืมตาอยู่นะดูทุกที